สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ย่านคนไทยในฝรั่งเศสค่ะ ที่ปารีสค่ะ ไปดูซิว่า เฮ้ย เห็นเขาว่ากันว่ามันเหมือนเมืองไทยเลย มีอาหารไทย มีร้านขายของไทย คนไทยอยู่เยอะแยะเต็มไปหมด ตามมาด้วยกันค่ะ
วิธีการมานะคะ นั่งเมโทรสาย 7 ลงที่สถานีปอร์ตดีวี
พอคุณโผล่พ้นเมโทรขึ้นมาแล้วปั๊บ คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าที่นี่ที่ไหน นี่ไม่ใช่ฝรั่งเศส เพราะหันมองทางไหนเจอแต่คนเอเชียค่ะคุณขา ไม่ว่าจะไทย จีน เวียดนาม ลาว ได้มารวมตัวกันที่นี่ค่ะ ทั้งย่านนี้นะคะ ตึกสูงๆอพาร์ตเมนต์ต่างๆอ่ะ ก็มีแต่คนเอเชียอยู่ค่ะ แม้แต่ว่าพนักงานกวาดถนน พนักงานเก็บขยะก็เป็นคนเอเชียค่ะ พอเราเดินเข้าไปในถนนเนี่ย เราก็เจอผู้หญิงใส่รองเท้าส้นสูง อายุเนี่ยเราว่าน่าจะประมาณ 40 ยืนกันอยู่เต็มไปหมดเลย เหมือนรอเพื่อนเหมือนรออะไร แต่จริงๆแล้วเขารอแขกค่ะ เขาคือสาวนางโรมค่ะ เราก็ยืนดูนะว่าเขามีวิธีเรียกแขกยังไง ก็คือมีผู้ชายเดินผ่านก็เป็นผู้ชายเอเชียเนี่ยแหละ เขาก็จะทักแบบไปเที่ยวด้วยกันไหมจ๊ะอย่างเงี้ยค่ะ เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปร้านขายของชำของไทย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านเพื่อนค่ะ เป็นแหล่งรวมสินค้าไทยเลยนะคะ ไปดูกันนะคะว่าเขาขายอะไรบ้างค่ะ
ของที่โชว์หน้ากระจกนะคะ เหมือนร้านสังฆทานเลยค่ะ หมอนอิง พานพุ่ม พานไหว้พระ แม้กระทั่งที่เก็บผงกระดูกยังมีเลยนะคะ เข้ามาในร้านกันค่ะ
หนังสือกอไก่ นวนิยายยังขายเลยสุดยอด
กระจาดล่างจะเป็นผงโลโบ พอถัดไปขึ้นมาข้างบนเป็นไตปลา พอถัดไปขึ้นมาข้างบนเป็นสบู่นกแก้ว
น้ำปลาร้าพิมพ์ริพาย หาทั่วราชอาณาจักรเลยไม่เจอ เจอร้านนี้ อุ้ยตายแล้ว น้ำอบน้ำเอิบ
ผงระงับกลิ่นตราเต่าเหยียบโลก
แป้งตางู
แป้งตางูน้ำอบมีสบู่ยาสีฟันมีครับ ก็แป้งจอนสันก็มี สองจะเป็นขนมเป็นเครื่องปรุง
เห็นว่าร้านนี้มีน้ำยาอุทัยทิพย์
มีอะไรที่มีครับขวดสุดท้ายด้วยไม่สองขวดสุดท้าย
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อหนุ่ยครับ
พี่หลุย
หนุ่ย
หนุ่ย พี่หนุ่ย พี่มาจากจังหวัดอะไรคะ
อุบลราชธานี
มาจากอุบล พี่อยู่ฝรั่งเศสมากี่ปีแล้วคะ
15ครับ
15 ปี มาทำงานแต่งงานคะ
ทำงานมาทำงาน
มาทำงานเหรอ จริงไหมที่เขาบอกว่าวีซ่าฝรั่งเศสขอยาก
จริง
เอกสารเยอะเนาะพี่เนาะ
เยอะ
ขนมปูไทย มาม่ารสดี เสื้อไทยแลนด์ แคบหมู พี่อันนี้คือเป็นอาหารที่เขาทำสดใหม่มาเหรอคะ
ใช่ครับใช่
นี่นะคะ แจ่วบอง น้ำพริกปลาร้าทรงเครื่อง ผักดอง โอ้มีปูดองด้วย ครกก็มีนะคะ พี่ขาสินค้าขายดีคืออะไรคะ
ว่าเป็นของกิน
ไมโลเอ็มร้อยโออิชินะคะ มีตู้เย็นด้วยนะคะ ดู มีเตาหมูกระทะด้วยนะคะ ครก ขัน กาแฟเนเจอร์กิฟก็มีจ้า กาแฟลดน้ำหนักมีหลายยี่ห้อเลย
อันนี้จะเป็นแป้งทำขนมไทยค่ะ เช่นขนมชั้น ขนมครก
อุ๊ย เจอกับแก้มเราแล้ว กับแก้ม ผ้าซิ่นผ้าไหมไทยก็มีนะคะ ดินสอพองก็มี โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ทายซิตอนนี้เราอยู่ที่ไหน มีหลวงปู่มั่น มีพระพุทธรูป เราอยู่ที่ร้านนวดค่ะ ก่อนนวดพี่เขาก็จะทำการไหว้ครูบาอาจารย์ก่อนนะคะ
โอ้ย เหมือนเส้นได้คลายเลยค่ะ
ราคานวดอยู่ที่ชั่วโมงละ 50 ยูโร ตีเป็นเงินไทย 1,800 บาทค่ะ หลายคนอาจจะมองว่าแพงนะคะ แต่จริงๆแล้วที่ฝรั่งเศสอ่ะ เขานวดกันอยู่ที่ชั่วโมงละ 60-70 ยูโรค่ะ ประมาณชั่วโมงละ 2,500 บาทค่ะ แล้วก็นวดโดยฝรั่งหรือคนจีนนะคะ เป็นการนวดแบบรีแลกซ์ผ่อนคลาย เหมือนทาครีมแล้วลงน้ำหนักมือให้เราประมาณเนี้ย ไม่ได้จับเส้นแต่อย่างใด
ขานี้จะตึงมากกว่าขานี้
โอ้ยแม่ ไว้ชีวิตหนูด้วย
แสดงว่าเราน้ำหนักขานี้เยอะกว่าขานี้
อืม
เวลายืนเวลาเราเดินน่ะขาสองข้างจะไม่เท่ากัน
ค่ะ
เหมือนกับไอ้อะไรอ่ะ หน้าแต่ละข้างเราก็ไม่เท่ากันนะหน้าเราอ่ะตาเราก็ไม่เท่ากันนะ
นมก็ไม่เท่ากันค่ะ
ไม่เท่ากัน
<laughs> พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่ออังคณาค่ะ
พี่อังคณา มาจากจังหวัดอะไรคะ
โคราช
โคราช อยู่ฝรั่งเศสมากี่ปีแล้วคะ
27 ปีแล้ว
27 ปี โอ้โห แล้วอยากรู้ว่าครั้งแรกที่มาฝรั่งเศสเนี่ยมาด้วยวีซ่าอะไรคะ
วีซ่าแต่งงานนะคะ
วีซ่าแต่งงาน
วีซ่า
27 ปีที่แล้วเนี่ยขอวีซ่าขอเอกสารเยอะไหมคะ
ก็เยอะนะคะแต่ไม่ได้ขอเองไม่รู้แฟนเขาขอ
แฟนขอให้
ประมาณ2 เดือนก็ได้แล้ว
โอ้
พี่อังคณาเรียนนวดจากที่ไหนมั่งคะ
เรียนมาหลายที่ค่ะแล้วอาจารย์ตรงไหนดังๆเราก็ไปเรียน
ค่ะแล้วก็มาประยุกต์เป็นวิชาของเรา
แล้วก็มาประยุกต์เป็นวิชาของเรา
สบายมากเลยตอนนี้
หิวแล้วไปหาอะไรกินกันดีกว่าค่ะร้านอาหารไทยเยอะมากเลยนะคะร้านดังๆก็แบบไทยยิ้มอโยธยางี้วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปร้านนี้ค่ะ
ชื่อร้านว่ารักไทยค่ะ ไทยแท้ไม่แท้ล่ะมีน้ำแดงเลี้ยงนางกวักด้วยนะคะ มาดูเมนูกันนะคะ เราชอบที่เขาทำอาหารแบบไม่เกรงใจฝรั่งอ่ะมีแกงเห็ดใส่ใบย่านางซุปหน่อไม้ใส่ปลาร้าตำปูปลาร้า
แล้วคือในร้านเนี่ยมีแต่คนไทยนะคะมีพี่คนไทยแบบสั่งปลาราดพริกแบบมาแบบเหมือนในร้านอาหารไทยเลยที่มันจะเป็นหม้อไฟแบบนี้ค่ะ
โอเคโอเคพี่ขอถามหน่อยอ่ะเมนูอะไรแนะนำจ๊ะ
น้องพนักงานเสิร์ฟก็เขินกล้องนะคะคือเราก็ถามว่ามีเมนูอะไรแนะนำใจเราตอนนั้นไปนะกะจะสั่งยำมะม่วงแล้วก็ไส้อั่วแต่ทีเนี้ยน้องบอกว่าเมนูแนะนำคือก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เราก็สั่งมา
Dress some cover, share some skin. Clouds are shrouding us in moments unforgettable. You twist.
เป็นอะไรที่ครบเครื่องมากเลยค่ะถั่วงอกโหระพาผักบุ้ง มีลูกชิ้นมีหมูหมกมีตับค่ะถ้วยนี้ให้คะแนน8เต็ม10ค่ะขอหักคะแนนนิดนึงเพราะว่าเลือดในน้ำตกเนี่ยยังไม่ได้เข้มข้นเท่ากับก๋วยเตี๋ยวเรือที่เมืองไทยนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกราคา10ยูโรตีเป็นเงินไทย360บาทแล้วก็บวกโค้กกระป๋องหนึ่งนะคะ3ยูโรประมาณ100บาทค่ะรวมๆแล้วก็ค่ากินมื้อนี้ก็คือ460บาทค่ะ
ถึงแม้ว่าฝรั่งเศสจะขึ้นชื่อเรื่องเบเกอรี่ทั้งครัวซองทาร์ตแต่เราก็ยังติดใจในรสชาติของขนมปังหมูหยองเอยไส้มะพร้าวเอยโรยงาไส้สังขยาขนมเปี๊ยะอย่างเงี้ยค่ะ โถความหวังของหมู่บ้านกะจะมาอยู่ฝรั่งเศสแบบชุบตัว <laughs> ภารกิจชุบตัวไม่สำเร็จค่ะ
ตอนนี้นะคะอยู่กับสาวน้อยคนไทยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟางนะคะ
น้องฟางมาจากจังหวัดอะไรคะ
ศรีสะเกษค่ะ สาวศรีสะเกษ
น้องฟางอยู่ฝรั่งเศสมากี่ปีแล้วคะ
8-9 ปีแล้วอะค่ะ
นานเนาะ
นานอยู่ นานอยู่นานมาก
นานเนาะ แล้วตอนนี้น้องฟางทำอะไร
เป็นแม่บ้านอยู่บ้านเลี้ยงลูก แล้วก็จะมีแบบรับจ็อบก็เป็นพวกแบบเย็บผ้า รับเย็บผ้า รับตัดผ้า แล้วก็พวกงานถัก แล้วก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วยค่ะ
จริงไหมที่เขาบอกว่าวีซ่าฝรั่งเศสอะขอยาก
ยากมาก
ตอนที่มาฝรั่งเศสครั้งแรกอะขอวีซ่าอะไร
ตอนมาฝรั่งเศสครั้งแรกขอวีซ่าติดตามคู่สมรสค่ะของหนูคือทำการขอเองแต่ว่าก็ครั้งแรกคือไม่ได้ครั้งที่สองก็ไม่ได้ครั้งที่สามก็ไม่ได้คือก็เลยตัดสินใจก็คือจดทะเบียนสมรส
โอ้ ให้มันจบจบ
ใช่จดทะเบียนสมรสแล้วคือแล้วยื่นวีซ่าหลังจากนั้นก็คือประมาณ1 อาทิตย์ก็คือได้วีซ่าเลยอืม
แล้วเวลาไม่ผ่านเนี่ยเขาคืนตังค์ไหม
ไม่คืนค่ะก็คือเสียไปเลย
50% ก็ไม่คืน
<laughs> ไม่คืนเลยค่ะเออ อืม
แล้วเขาบอกว่าเอกสารเยอะมากจริงไหม
เยอะมากแล้วก็วุ่นวายด้วย
แบบต้องเอาไปปงไปแปลมีเอกสารทางฝรั่งเศสอีกใช่ไหมโอเคน้องฟางขอบคุณมากๆนะคะที่ให้ข้อมูล
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
รู้ไหมว่าเราน่ะเสียเพื่อนไปแล้วหนึ่งคนเพราะว่าเราน่ะไปแต่งงานที่ฝรั่งเศสเราก็ได้วีซ่าผ่านมาละทุกครั้งที่ขอวีซ่าจะต้องไปรบกวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอด <laughs> ไปบนบานศาลกล่าวตลอด พอปีถัดมาเพื่อนเราอ่ะก็จะมาเป็นสะใภ้ฝรั่งเศสเหมือนกันมันก็มาขอความเห็นเราว่าแบบเฮ้ยต้องใช้เอกสารอะไรยังไงบ้างเราก็บอกไปปรากฏว่าเอกสารปีเราอ่ะกับปีของมันอ่ะมันไม่เหมือนกันอย่างเช่นตอนนั้นปี 2014อ่ะตอนเราขอวีซ่าคู่สมรสเนี่ยเราจะต้องทำทดสอบเป็นภาษาฝรั่งเศสนะต้องสอบภาษาฝรั่งเศสแต่ว่าของเพื่อนที่ไปน่ะปีนั้นอ่ะไม่ต้องสอบภาษาฝรั่งเศสเพื่อนมันอ่ะก็เลยคิดว่าเราน่ะแกล้งแบบทำไมวะอยากเป็นมาดามอยู่คนเดียวใช่ปะไม่อยากให้คนอื่นได้ดีใช่ปะทำไมแบบต้องหลอก อย่างนี้เลยนะแล้วก็เลิกคบกูไปเลย ฉันก็รู้สึกแบบว่าโอเคเหมือนว่ากูได้ตัดเนื้องอกเนื้อร้ายตัดซีดออกจากร่างกายไปละกันดังนั้นนะคะใครที่จะมาเที่ยวฝรั่งเศสเบลเยียมขอแนะนำใช้เงินแก้ปัญหาโลด <laughs> เราขอแนะนำเอเจนซี่ชื่อว่า Schengen Visa Thailand ค่ะสามารถเข้าไปขอคำปรึกษาวีซ่าได้ฟรีเลยนะคะพี่คะหนูอยากทำวีซ่าท่องเที่ยวแต่หนูเป็นแม่ค้าออนไลน์ฉันไม่มีหลักฐานการทำงานว่าทำงานบริษัทไหนอะไรยังไงจะขอวีซ่าผ่านไหมหรือบางคนอยากจะขอวีซ่าเยี่ยมแฟนแต่ตัวพี่แกน่ะเป็นสาวบาร์ทำงานกลางคืนเนี่ยจะขอผ่านหรือเปล่าเข้าไปปรึกษาได้เลยค่ะที่เชงเก้นวีซ่าไทยแลนด์ถ้าคุยสนใจในบริการแล้วค่อยชำระเงินค่ะซื้อเวลาที่มีค่าของคุณค่ะจะได้ไม่ต้องเสียสุขภาพจิตไม่ต้อง panic ไม่ต้องกังวลแล้วบอกไว้เลยนะว่าเอเจนซี่นี้เนี่ยไม่เคยขอวีซ่าไม่ผ่านจ้ะเอาสิแล้วเจ้าหน้าที่ของเชงเก้นวีซ่าไทยแลนด์เนี่ยสามารถพูดได้3ภาษาไทย อีสาน เอ้ยไม่ใช่ ไทย อังกฤษ ฝรั่งเศสค่ะ ดังนั้นเนี่ยพวกวีซ่าเยี่ยม วีซ่าคู่สมรสเนี่ยที่จะต้องขอเอกสารจากทางฝั่งฝรั่งเศสอะเจ้าหน้าที่ก็จะดิวกับแฟนของคุณให้เลย ว่าต้องใช้เอกสารนั้นเอกสารนี้ คุณจะต้องไปเอาเอกสารที่ la mairie เอ้ย la mairie ที่ไหนวะ อ๋อศาลาว่าการอะไรแบบนี้ค่ะ หรือแบบคุณจะต้องไปขอเอกสาร attestation d'accueil อะไรเกยๆอะ เอกสารอะไรฉันจะคุยกับแฟนฉันรู้เรื่องหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงค่ะ เจ้าหน้าที่จัดการให้เลย ทางเชงเก้นวีซ่าไทยแลนด์เนี่ยจะช่วยคุณรวบรวมเอกสาร ประเมินให้คุณว่าคุณเนี่ยจะผ่านวีซ่าหรือไม่ แล้วก็จูงมือคุณเนี่ยไปขอวีซ่าที่อาคารสาทรซิตี้เลยค่ะ อยู่เป็นเพื่อนคุณจนวันที่คุณเนี่ยได้รับพาสปอร์ตคืนมา พร้อมสแตมป์วีซ่า เอาสิ ให้ขอให้ได้ทีเดียวให้มันจบๆ ได้แถมอีก 26 ประเทศในยุโรปจ้ะ ช่องทางการติดต่อเชงเก้นวีซ่าไทยแลนด์ที่ LINE ทีฟานิโซเบอร์โทรศัพท์เผื่อใครอยากโทรหรือว่า WhatsApp เผื่อให้แฟนฝรั่งแชทคุยกับเจ้าหน้าที่นะคะ 096 407 7516 แล้วเขาก็มีเว็บไซต์ด้วยนะคะ เป็นเว็บไซต์ 2 ภาษาค่ะ ส่งไปให้คุณแฟนคุณอ่านได้เลย แล้วก็มี Facebook ด้วยค่ะ สามารถเข้าไปดูรีวิวนะคะ เยอะแยะเลยว่าคนที่ขอวีซ่าผ่านเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ
แล้วมาผจญภัยในฝรั่งเศสไปด้วยกันนะคะ
วันนี้ผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I never wanna leave. I never wanna leave.